มาแล้ว นางซอมบี้ วันนี้ วันนี้นางซอมบี้เขาเข้ามาในบ้าน ฮะ วันนี้เขาไม่ได้รอหน้าบ้านแล้วนะ วันนี้เขาเข้ามาในบ้านเอามาเร็ว เร็วซอมบี้ มาเร็ว มาเร็ว เอามาเร็ว เอามาเร็ว วันนี้ผม ผมไม่ได้ไปตลาดแต่ก็คือไก่ที่ ผมกิน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อลูกชิ้นให้มัน วันนี้มันให้มันกินไก่ไปก่อน อ่ะ ผมต้องเอาไปให้มัน หน้าบ้าน เสียงอะไรซอมบี้ ลม อ่ะเอาไปกินหน้าบ้านก็ได้ แหมเข้ามายันในบ้าน เข้ามายันในบ้านแต่ก็ไม่ อ่ะมาเร็ว เร็วเร็ว มาเร็ว หยิบไป หยิบไป ถ้ามึงเป็นอย่างนี้มันก็จะได้กินเหรอ มันจะได้กินไหมคิดอะไร ไม่ต้องเป็นไรไม่เกรงใจ อ้าวเขาเดินห่างอุ๊บ อืมกินไหม เอาไปดิ เออ เอาไป เอาไปชิ้นหนึ่ง เอาหยิบไปชิ้นหนึ่ง อ๋อ คือผมไม่รู้ว่าแต่ละวันมันได้กินอะไรถ้า ไม่เจอผม คือ ผมเห็นเขาบอกว่ามันจะมารอผมทุกวัน มันจะมารออยู่ตรงรั้วหน้าบ้านทุกวันตอนที่ผมไม่อยู่ คือผมไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ คือบางทีผมจะไป อ่ากรุงเทพ อาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย มันก็มารอทุกวันเขาบอก น่าสงสารเหมือนกัน เนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้เพราะไม่มีใครดูแล ไม่มีใครให้อาหารถ้าผมไม่อยู่บ้านนะครับ ผมก็เลยจะให้มันตอนที่ผมอยู่ ดูเขาชำเลืองมอง เขาก็มองแบบซึ้งนะ อยากอุ้มอ่ะ โอเคหมดแล้วนะบ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย อ้าว สวัสดีซอมบี้ เป็นยังไงบ้างวันนี้ นี่เป็นยังไงบ้าง ฮะ ไปไหนมา ซอมบี้ ได้จับหัวมัน อืม ดูดูมันเกร็งมากเลย เกร็ง นี่เป็นการจับ หัวครั้งแรกนะครับ เป็นการจับใกล้ๆของซอมบี้ จริงๆมันน่าสงสารมากนะ มันปิดประตูเสร็จใช่ไหม ก็ออกมามันยังไม่ไปไหนเลยขอจับหัว ตัว เป็นยังไงบ้างวันนี้ อืมอืม อืม เป็นไงบ้างลูก อืม อืม ฝากบอกคนดูหน่อยดิ บอกว่าซอมบี้ขอบคุณนะ ที่ชมคลิปซอมบี้นะ อืม เออ